สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ 2 วันที่ผ่านมานะคะ เป็นวันพักของน้องบุ๋มบิ๋มค่ะ หลังแข่งกับ PTT เสร็จนะคะ น้องนะคะเลยมีเวลาว่างนะคะมาไลฟ์ใน IG พูดคุยกับแฟนๆนะคะ ให้หายคิดถึงกัน 2 วันติดเลยค่ะ ซึ่งเมื่อวานนะคะน้องก็มาไลฟ์นะคะ ประมาณ 5 ทุ่มเวลาไทยค่ะ แอดมินนะคะก็เพิ่งเข้าไปดูช่วงกลางๆนะคะ ไปไม่ทันตั้งแต่แรกค่ะ จึงได้นำบางช็อตนะคะ มาให้เพื่อนๆนะคะที่พลาดดูกันค่ะ โดยน้องบุ๋มบิ๋มนะคะ ก็ได้พูดว่าตัวเองเนี่ยอ้วนขึ้นนะคะ กางเกงคับขึ้นนะคะ บอกว่าตัวเองเนี่ยพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าไลฟ์เนี่ยไปเกือบชั่วโมงเลยนะแมวน้อย น้องนะคะมาขายหมูและเนื้อแดดเดียวที่น้องนะคะ ขายมาสักพักแล้วค่ะ และบอกว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ อยากทำชาไข่มุกและทำเสื้อขายค่ะ
ไม่ใช่ขายหมูแดดเดียวค่ะขายสวยอุ้ย บ้าบอ อุ้ยแมงวันมาจากไหนอะ เดี๋ยวก็จับกินให้หมดเลย อ่ะก่อนที่แบตหนูจะหมดไปนะคะ ก็ จะมาประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะแบตหมดนะคะ ก็คือบอบอขายหมูแดดเดียว แล้วก็เนื้อแดดเดียวนะคะ นี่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 แบบนี้เลยนะคะ นี่ วิธีการสั่งซื้อนะคะ ก็เดี๋ยวจบไลฟ์หนูนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปหน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วมันจะมีลิงก์อยู่ก็จิ้มเข้าไปที่ลิงก์ได้เลย หรือว่า สะดวกสั่งซื้อทาง Facebook ก็สามารถเข้าไปที่เพจเมื่อบุ๋ม บิ๋มว่างได้ค่ะ สามารถสั่งที่เพจได้เลยค่ะ เมื่อบุ๋มบิ๋มว่าง แต่หนูว่าอันนี้ง่ายกว่า เข้าไปหน้าโปรไฟล์หนูเพราะหนู แปะลิงก์ไว้ให้อยู่ค่ะ ก็จิ้มเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยเดี๋ยวก็จะมีราคาบอกนะคะ เพราะว่า ถามว่าทำไมไม่บอกราคา อ๋อจำราคาไม่ได้ ไข่มุกที่แบบ ที่หนูทิ้งมันไว้อะคือที่จริงเขาเรียกว่าอะไร เขาต้องไปล้างน้ำด้วยซ้ำอีกน้ำหนึ่ง นี่อะ ถ้าหนูเปิดร้านชานมไข่มุกจะมีใครมาซื้อของหนู บ้างไหมอะ เออหนูก็อยากทำแบบอะไรประมาณเนี้ยเท่ปะ ถ้าเกิดทุกคนอุ้ยเอาออกก่อน บังบัง เพราะว่าหนูชอบใส่แบบนี้ Ford Ranger Raptor ดุดันไม่เกรงใจใคร
เห็นแล้วเนี่ยหิวหมูแดดเดียวทอดเลยนะคะ ใครอยากสั่งนะคะ ก็ไปตามช่องทางที่น้องบอกได้เลยค่ะ ช่วยกันอุดหนุนน้องนะคะ และช็อตนี้ค่ะเด็ดสุดเมื่อแฟนๆนะคะ ขอให้บุ๋มบิ๋มค่ะใบ้หวย เจ้าแม่หวยบุ๋มบิ๋มนะคะ เลยตอบแบบนี้ค่ะ
เออใบ้หวยเหรอ หนูไม่ถูกมาสองงวดแล้ว ไม่รู้บอกไปจะถูกไหมเนี่ย อะไรห้องแล้วกันชิวๆ211
น้องบุ๋มบิ๋มเนี่ยให้หวยถูกหลายงวดแล้วนะคะ ตั้งแต่เลขห้องตอนไปแข่งที่เนเธอร์แลนด์นะคะ โปแลนด์ศึกชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาค่ะ งวดนี้ว่าไงดีคะ FC ทุกคน หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำนะคะ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แอดมินเนี่ยต้องรีบไปซื้อหวยงวดนี้ก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ